ครับผม มา นี่มาดูผลงาน นี่มีทั้ง มีผักด้วยนะดอกสโหน
ดอกสโหน
นี่
สวยๆครับ
สโหนสวยๆ แล้วก็
แล้วก็
ปลาเราวันนี้ ปลาเราก็ได้อยู่วันนี้พอ
พออะไรอยู่ครับ
พอได้อยู่
นี่ครับ
นี่ มีไซส์อยู่นะวันนี้นะมีไซส์
มีไซส์อยู่นะ เนี่ย
พอแบ่งๆกันไป
แล้วก็ประมาณนี้เนี่ยใช่ไหม
พอได้กินสักหนึ่งอาทิตย์
พอได้กิน นี่ก็มี
ได้อยู่
ไซส์ตัวใหญ่น่าจะได้สองตัวนะครับเนี่ยโชว์สักหน่อย
สองตัว อ่ะโชว์สักหน่อย
อ่าโชว์สักหน่อยนะฮะ
โชว์ไม่ปล่อยนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย โชว์ปล่อยอย่างเงี้ยสวยนี่ครับ
<laughs> โชว์มาเอาเออโอเค
อืม โอเคครับ เนี่ยไซส์สวย
ได้อยู่
น่าจะมาเนี่ยห้าขีดได้มั้งอ่าได้อยู่นะ
ได้อยู่ ใส่ครึ่งโลครับผม
อ่า อืมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะ
สองตัว
สองตัวนี้ก็
อันนี้ประมาณสี่ขีด
แน่อ่าเนี่ย
สี่ขีด อันนี้ก็ประมาณสี่ขีดในตลาดก็ประมาณ
ไซส์สวย เนี่ย
ตัวละหกสิบบาท
ใช่ นะครับ
ก็พอได้อยู่นะ
พอได้อยู่ครับนี่ครับ
โอเคครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ พานดำสายลุยแล้วก็ อีสานใต้นัมเบอร์วันนะครับ
ใต้
กด YouTube ได้เลยนะครับ YouTube มีนะครับ
นะครับ YouTube
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหาทำคลิปอย่างอื่นอีกนะ
ก็ ครับก็
ทำไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณครับผม
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย